สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาปอกสับปะรด คิดว่าคงจะเป็นแนวทางให้กับหลายๆท่านที่ยังไม่เคยปอกนะคะ จริงๆแล้ววิธีการหรือเทคนิคการปอกสับปะรดแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่ที่นี่ทำอยู่ก็คือเราจะปอกเปลือกด้านนอกออกก่อน ค่อยๆปอกไม่ให้กินเนื้อสับปะรดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดยังเหลือเปลือกติดอยู่ที่เนื้อบ้าง เดี๋ยวตอนหลังเราค่อยมาเถือๆออกได้ จะเห็นได้ว่ายังมีเปลือกสับปะรดติดอยู่ที่เนื้อ เราค่อยๆเถือออก เสร็จแล้วเราหั่นตาค่ะ ทีนี้มาตัดหัวท้าย หั่นแกนตรงกลาง เสร็จเรียบร้อยกับวิธีง่ายๆในการปอกสับปะรด และก่อนจากกันท่านผู้ชมอย่าลืมคลิก subscribe ใน YouTube ให้พวกเราด้วย ขอบคุณที่ติดตามชม ลาไปก่อนกับ myfoodfun.asia วันนี้สวัสดีค่ะ